สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ กลับมาแล้วกับคลิปหาหอ อี พี ที่ สิบสอง ค่ะ ใช่หรือเปล่า แต่ว่าคลิปนี้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่พิเศษแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยข้าจะพาทุกคนไปจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเข้าได้อยู่ที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะสนุกแค่ไหนนะคะ ซึ่งคอนโดที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ก็เป็นคอนโดที่หลายๆคนคงเคยเห็นจากในคลิปเข้าไปแล้ว เคยแบบได้ดูคลิปเข้าไปแล้วจากคลิป อี พี ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือคอนโด Kave Town Space จาก AssetWise นั่นเองค่ะ เขาสนุกมากกับห้องนี้เขาชอบมาก
รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย
เฮ้ยโคตรเท่อะมาดูดิ
เห็นอะไรบ้าง
เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นอะไรสักอย่าง เนี่ยอยากอยู่ที่นี่จริงๆ เป็นคอนโดที่เอาจริงๆข้าวเคยไปรีวิวของเขามาแล้ว โครงการแรกนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับม.กรุงเทพ ใครที่ยังไม่เคยดูเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ นั่นแหละคือโครงการแรกของเขา และนี่นะคะก็เป็นโครงการที่สองของเขานะคะ ซึ่งเขาจะบอกว่าทำเลดีมากๆ เพราะว่าอยู่ข้างม.กรุงเทพเลย คือม.กรุงเทพอยู่ตรงนี้ Kave Town Space อยู่ตรงนี้ คือเดิน สองร้อย เมตรก็ถึง Kave Town เลย เรียกได้ว่าเป็นคอนโดที่ใกล้มหาลัยสุดๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสามารถเดินไปเรียนได้ทุกวันเลยนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยข้าจะพาทุกคนไปดูส่วนกลางของเขาแล้วกันเนาะ อี พี นี้จะแบบเน้นส่วนกลางของเขา จะไปจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเขาได้อยู่ที่เนี่ยเขาจะใช้ส่วนกลางอะไรบ้าง แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ ที่นี่นะคะก็คือ Kave Pavilion นะคะ ก็จะเป็นส่วนกลางที่เรานะคะสามารถชวนเพื่อนมานั่งติวข้อสอบได้มานั่งคุยงานได้นะคะ หรือว่าประชุมงานกันได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีมุมดีๆ มุมสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนี่มาดูตรงนี้ นี่ มองไปก็จะเห็นวิวสระน้ำของคอนโดเลยนะคะ หรือว่าเราจะมานั่งเล่นเพลินๆก็ได้นะคะ
You're my honey bun, sugar plum, pumpy and be.
ข้าวทำอะไร
อ่านหนังสือไงที่นี่นะคะก็คือห้อง Library House นั่นเองเป็นห้องที่เหมือนกับ Co-working Space Nab Lab ที่สามย่านเลยที่นั่นนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย feel มันจะคล้ายๆกันเลยใครนะคะทำงานที่ห้องหรือว่าอ่านหนังสือที่ห้องเบื่อเบื่อเงาเงาๆนะคะ ก็มานั่งทำงานมานั่งเล่นที่นี่ได้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น feel แบบ co-working space ที่ Nab Lab เลยดีมากดีมากๆดูดินี่ทุกคนวิวเหมือน Nab Lab จริงๆ ใครเคยไปจะรู้ว่าเป็นยังไงจะเป็นแบบช่องแบบนี้แล้วเราก็สามารถแบบไปนอนเล่นนั่งเล่นได้ดีอ่ะอยากอยู่ที่นี่จริงๆเลย ตรงมุมตรงนี้ก็จะเห็นเป็นส่วนกลางที่เป็นสวนสาธารณะส่วนกลางของคอนโดเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นตึกคอนโดรอบๆข้างนี้ด้วยดีอ่ะนี่เขาก็มานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ เลิกอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ไปไหนกันต่อดีนะคะทุกคน ก็ต้องไปร้องเพลงสังสรรค์ปาร์ตี้ถูกไหมที่นี่นะคะเขามีห้อง Creative and Entertain Lounge นะคะ ซึ่งจะเป็นห้องที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งเล่นร้องเพลงคาราโอเกะหรือว่าสังสรรค์ปาร์ตี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือแบบมีหลายห้องมากๆดู คือไม่ต้องมาแย่งกันเลยมีหลายห้องมากแล้วแต่ละห้องคือดีมากเขาบอกเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้ข้าจะไปร้องเพลงกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆรออยู่ในห้องแล้ว แต่ว่าจริงๆเขาก็เป็นคนไม่ค่อยชอบร้องเพลงเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบร้องคาราโอเกะ
ตัวฉันต้องทำอย่างไร เมื่อเธอมายื้อฉันไว้ด้วยคำเดิม
แต่มีห้องแบบนี้ก็ดี แต่ก็ไม่ค่อยชอบร้องคาราโอเกะเท่าไหร่
คำหนึ่งคำรักไม่ให้ฉันไป ในใจก็รู้แค่คำหลอกลวงแต่ก็ยังไม่ไปไหนที่เท่าไรก็ยังวนที่เดิม
ไปเพื่อนเข้าอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวไปหาเพื่อนเข้ากันค่ะ ไปร้องเพลงกันดูทุกคนนี่อันนี้คือห้องแบบห้องที่หนึ่งห้องที่สองเดี๋ยวพาไปดูห้องใหญ่นะคะ เข้าอยู่ห้องใหญ่ไปค่ะไปร้องเพลงกัน ทุกคน
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้
แต่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ โอ้คนนี้รู้ว่าทำไมน่ารัก อย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆพี่น้องก็ทราบ เหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มีอะไรต้องรู้เลย มันก็บอกเพื่อนมาก็บอกคนคุ้นเคยแต่พอเลิกกับฉันแล้วคบกันฉันจะสุดเลย ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไม่เพื่ออะไร สุดท้าย เป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นใจ
เขาชอบร้องคาราโอเกะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายเกมแล้วก็อยากจะซ้อมทีมกับเพื่อนนะคะแล้วก็อยากจะหาข้อมูลต่างๆนะคะมีห้องหนึ่งที่วันนี้เขาก็จะพาไปดูเหมือนกันวันนี้เขาก็จะมา เล่นเกมดีไหมนะไปค่ะนั่นก็คือห้อง Super Fast Social Connect นั่นเองค่ะเป็นห้องที่แบบว่าสายเกมเนี่ยสามารถพาเพื่อนมาซ้อมทีมกันได้เพราะเขาเนี่ยมีอุปกรณ์ครบครันให้เราใช้เลยเป็นส่วนกลางที่ดีมากเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ทุกคนเป็นยังไงคะคือคอมพิวเตอร์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะดีไหมเดี๋ยวนี้ข้าขอไปแบบตีป้อมนิดนึง มาฮะ เปิดจังใสเปิดว่าเป็นเฮ้ยทุกคนเท่อะมาดูดิซึ่งจริงๆแล้วอะที่เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแบบมาเล่นเกมอย่างเดียวก็ได้นะคะเราสามารถมานั่งเล่นดู YouTube ดูหนังฟังเพลงอะไรของเราได้หมดเลยหรือว่าจะทำงานก็ได้นะคะที่ห้องนี้เลยมีเครื่องให้ใช้เยอะแยะมากมายเลยแล้วนี่เก้าอี้แบบดีอะเฮ้ย ดีอะเป็นเกมเมอร์จำลองเป็นเกมเมอร์เลิกเรียนเร็วอะนะก็เลยว่าจะมาซ้อมทีมซะหน่อยเดี๋ยวรอเพื่อนมาเขาเล่นเป็นตำแหน่ง carry นะคะเท่ปะบรรยากาศในห้องนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะนอกจากจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เราได้เล่นแล้วเนี่ยก็ยังมีมุมที่แบบให้เราได้ไปนั่งเล่นด้วยเขาเรียกว่าอะไรเป็นล็อบบี้เหรอไม่รู้อะมันเรียกว่าอะไรแต่คือแบบดีอะเราก็อาจจะไปนั่งเล่นเกมแบบมือถือก็ได้ตรงนี้ตรงนี้เราก็สามารถมานั่งเล่นได้นะคะทุกคนอยู่ในห้องที่เป็นห้องอ่า Super Fast Social Connect เลยนะคะดีมากและด้านล่างตรงนี้นะคะก็มีปลั๊กไฟด้วยเราก็สามารถเล่นโทรศัพท์อะไรได้ตรงนี้เลยดีอะสบายอะ อ่าก็ เฮ้ยคลิปนี้เราจะมาจำลองสถานการณ์ไม่ใช่หรอเพราะว่าแบบว่าเราอยู่ที่นี่ทำไมเราเหมือนคนเพิ่งมาเยี่ยมชมล่ะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะว่างๆเขาก็เลยเออมานั่งเล่นเกมมานั่งชิลหน่อยด้านล่างก็จะเห็นเป็นแบบ เป็นด้านล่างของตึก ไปเถอะ
ยังไม่ได้บอกเลยจะไปไหน
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Fun Space and วี อาร์ Room นะคะก็จะเป็นห้องที่แบบว่ามีเครื่องเล่นต่างๆให้เรามาเล่นมากมายเลยนี่ทุกคนดู คือเราสามารถมาเล่นได้ที่นี่เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมี วี อาร์ Room ด้วยนะคะเป็นห้องที่แบบว่าใช้เล่นเกมหรือว่าใช้เป็นแบบเล่น วี อาร์ Box อะไรอย่างงี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปเขาสนุกมากกับห้องนี้เขาชอบมากเดี๋ยวขึ้น insert ที่เขาเคยมาเล่นเกมไว้ สำหรับใครที่แบบสายเล่นเกม พี เอ โฟร์ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบหรือว่าเกมอื่นๆนะคะก็มาเล่นได้ที่นี่เลยนี่ไปดูกันค่ะ เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นอะไรสักอย่าง ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่คนที่อยู่ในคอนโดนี้นะคะ ก็สามารถมาเล่นเกมได้นะคะ มาใช้เวลาร่วมกับเพื่อนร่วมกับครอบครัวได้นะคะดีเนาะเนาะ
ดี
บอกแล้วว่าส่วนกลางเนี่ยดีจริง ทุกคนที่นี่นะคะก็คือ Sky Fitness ที่คอนโดนี้นี่เองนะคะ ที่คอนโดนี้เขาจะมีฟิตเนสด้วยกันสองที่นั่นก็คือที่นี่ที่เขาอยู่คือ Sky Fitness คือเราจะออกกำลังกายไปแล้วเราเราก็จะชมวิวด้านล่างไป เดี๋ยวให้ดูวิวด้านล่าง นี่เป็นยังไง ซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็น facility หนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียว แล้วก็อุปกรณ์แต่ละอย่างอะก็ไฮเทคทันสมัยมากที่เขาวิ่งอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะพาไปดูบรรยากาศของ Sky Fitness นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเป็นส่วนกลางหนึ่งที่เขาถือว่าเขาชอบมากเลยทีเดียวถึงแม้จะทำให้ข้าวหอบก็เถอะ นอกจากตรงนี้แล้วนะคะ นอกจาก Sky Fitness แล้วเนี่ยเขายังมีห้องโยคะด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะแบบไม่ได้ใช่สาย cardio จ๋าแบบวิ่งขนาดนั้นเป็นสายแบบว่า ยืดเส้นยืดสายโยคงโยคะอะไรอย่างเงี้ยก็มีห้องโยคะฝั่งนู้นด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ขอวิ่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเนาะไปค่ะ นี่ คือพอเราวิ่งอยู่เนี่ย ในจอมันก็จะเห็นเลยว่าตอนเนี้ยหัวใจเราเต้นประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เราวิ่งเป็นเป็นยังไงถึงไหนแล้ว มีจำลองด้วยว่าเราวิ่งอยู่ตรงไหน ปั่นจักรยานอะ ทุกคนและที่แบบว่าดีมากๆเลยนะคะ ที่ Sky Fitness เนี่ยเขามีเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ ที่สามารถวิเคราะห์องค์ประกอบในร่างกายแบบแยกส่วนได้ด้วยคือเราชั่งแล้วเรารู้เลยว่ามวลกระดูกเราเท่าไหร่ไขมันเราเท่าไหร่ไขมันในช่องท้องเราเท่าไหร่น้ำในร่างกายเราเท่าไหร่คือดีมากๆนี่คือเครื่องนี้เดี๋ยวเขาจะมาลองชั่งดูนะคะเนี่ยเราใส่ส่วนสูงไปใส่อายุใส่เพศไปแล้วเขาก็จะคำนวณมาให้เป็นแบบนี้เลย นี่นี่เขาปริ้นออกมาให้เป็นแบบนี้เลยเป็นค่าต่างๆในร่างกายของเรานะคะ พอเราได้ใบอันนี้มาแล้วนะคะ เราก็เอามาตรวจเช็คได้เลยว่า อันนี้คืออะไร อันนี้คือน้ำหนัก อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย มวลไขมันในร่างกาย น้ำหนัก น้ำหนักร่างกายที่ไร้ไขมัน ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากรู้ว่าตอนนี้ร่างกายเราแบบฟิตหุ่นปังแค่ไหน นอกจากที่เขามีเครื่องชั่งอันนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีเครื่องวัดความดันอีก เราก็สามารถไปวัดความดันเองได้เลย แล้วก็สามารถดูในใบได้เลยว่าตอนนี้ความดันเรามันเท่าไหร่แล้ว และที่ดีกว่านี้มากๆเลยนะคะ ก็คือที่เนี่ยเหมือนเขาจะมี บริการที่แบบว่าเราสามารถคุยกับหมอเวลาเราแบบไม่สบาย สามารถคุยกับหมอได้ เป็นอาการเบื้องต้นคุยกับหมอได้เลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็เคยมาลองใช้บริการในวันที่เขาเปิดโครงการใหม่ๆแล้ว แล้วก็นี่มีห้องที่แบบนะคะว่าเป็นห้องพยาบาลเหมือนแบบว่า ถ้าเกิดเกิดอาการเจ็บป่วยจากการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็มาเข้าพักที่ห้องนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีคุณหมอมาช่วยดูอาการเบื้องต้นให้ด้วยนะคะ ดีมากถือว่าเขาใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับคนที่ออกกำลังกายมากๆเลยเนาะแบบว่าเออว่ามันจะต้องมีแบบ อะไรที่แบบว่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่มันแบบว่าอักเสบจากการออกกำลังกายหนักอะไรประมาณเนี้ยเออก็ดีมากๆเลยนะคะที่นี่ เครื่องออกกำลังกายก็มีเยอะ ทุกคนและนี่ก็คือสระว่ายน้ำบนตึก Kave Town Space นะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร sky pool ใช่ sky pool นี่เราก็สามารถมาว่ายน้ำตรงนี้ได้มองออกไปก็จะเห็นวิวต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้เขาจะบอกให้ตรงที่เขายืนนะคะเป็นบ่อจากุซี่ด้วย เราสามารถลงไปนั่งแช่ได้แต่คือแบบ วันนี้ขอเอาขาจุ่มแล้วกันเนาะ เฮ้ยดีอะอยากเล่นน้ำอยากกระโดดลงไปแล้วแต่ ซึ่งจริงๆแล้วสระว่ายน้ำมันมีสองที่นะคะ ก็คือมีตรงด้านอ่ามีตรงกลางของส่วนกลางเลย แล้วก็มีตรงนี้เป็น sky pool นะคะ ซึ่งแบบดีมากเราอยากเล่นตรงไหนเราก็เล่นตรงนั้นได้เลยมีสองที่มีฟ a รตี้ตรงนี้สองที่เลย อยากนะ เอาฝั่งนี้ ทุกคนตรงนี้ที่ข้าวนั่งอยู่นะคะนั่นคือ Library Lobby นั่นเองนะคะ เป็นล็อบบี้หนึ่งที่อยู่ในตึกหนึ่งของคอนโด ซึ่งเขาจะบอกว่าความพิเศษคือคอนโดเนี้ยทุกตึกเขาจะมีล็อบบี้ด้านล่างใช่ไหมคะ แล้วล็อบบี้แต่ละล็อบบี้เนี่ยเขาจะมีคอนเซ็ปต์ที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น Live Lobby Cafe Lobby Library Lobby หรือว่า Theater Deck นะคะ Theater Deck ก็จะเป็นแบบว่าสามารถนั่งเป็นขั้นๆได้ ที่นี่ก็จะสามารถมาแบบอ่านหนังสือหรือว่าเข้าห้อง meeting room อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ส่วน Live Lobby ก็จะเป็นแนวแบบว่านั่งสบายชิลๆ แล้วที่เขาชอบมากที่สุดก็คือ cafe lobby มันจะเป็น feel แบบว่าคล้ายเราอยู่คาเฟ่เลย แล้วแบบเราสามารถมานั่งชิลถ่ายลงถ่ายรูปอ่านหนังสือกับเพื่อนได้นะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบภาพวาดอะไรน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ดีมากๆเลยตรงนี้เราก็มานั่งอ่านหนังสืออะไรกันได้เลยนะคะเห็นไหมสวยแล้วก็มีความเป็น private เนาะเพราะว่าเราก็จะนั่งนี้ แล้วก็จะแบบคนอื่นก็จะนั่งข้างๆต่อไปอะไรอย่างนี้เนาะ ทุกคนและนอกจากส่วนกลางทั้งหมดวันนี้ที่ข้าพาทุกคนไปดูมานะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ Kave Town Space เนี่ยเขาก็จะมี community mall ด้านหน้าคอนโดด้วย ซึ่งเป็นแบบคล้ายๆห้างสรรพสินค้าขนาดย่อมเป็น community mall ที่จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย community mall นี้ชื่อว่า Mingle นะคะเขาก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยร้านอาหารชื่อดังไม่ว่าจะเป็นซุกี้ตีน้อย มีราวๆกว่า ห้าสิบ ร้านเลยนะคะ จะเป็น community mall ที่อยู่ด้านหน้าคอนโดเลย ซึ่งใครที่อาศัยอยู่ในคอนโด Kave Town Space นะคะ ก็สามารถเดินออกมาแบบซื้อหาซื้อของกินของใช้อะไรได้ ไม่ต้องเดินไปไกลถือว่าแบบครบจบในที่เดียวเลยทั้งที่อยู่แล้วก็ที่ซื้อสินค้าต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะยังไม่เสร็จดี ก็เขาอาจจะยังไม่มีวิดีโอมาให้ดูนะคะ แต่ก็จะขึ้นภาพไว้ให้ก่อนว่า community mall เนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันสะดวกมากๆ กับการที่แบบคอนโดอยู่ใกล้มหาลัยมากๆแล้ว แล้วด้านหน้าคอนโดเนี่ยก็ยังมี community mall อีก มีร้านอาหาร มีแบบร้านสะดวกซื้อเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดอีก เออ มันสะดวกมากๆกับนักศึกษาแบบเราที่ชอบความสะดวกสบายนะคะ วันนี้หาหอ อี พี สิบสอง ก็ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Khawwi ด้วยนะคะ วันนี้เข้าก็ไปแล้วนะ วันนี้คลิปนี้เขาสนุกมาก ได้จำลองสถานการณ์ต่างๆ ประหนึ่งว่าอยู่ในคอนโดนี้ ก็รู้สึกดี <laughs> วันนี้เขาก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย นี่ไงตึก Kave Town นี่คือตึกเขา Kave Town Space Community Mall อยู่ตรงนี้ นี่ Kave Town นี่ Community Mall อยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะคะ เดี๋ยวรอเสร็จดีแล้วเราค่อยมาทัวร์กันนะคะทุกคน ไปก่อน บ๊ายบาย